ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงผักของพี่น้องเฮาที่เพิ่นปลูกไว้อยู่หนองอีเหลิงครับพี่น้องนะครับ นะครับ พอเข้าช่วงเดือนพฤศจิกานะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นสิเริ่มมาเฮ็ดแปลงผักครับพี่น้องนะพี่น้องนะครับ แปลงผักนะครับ ปลูกกระเทียมพี่น้อง ปลูกหอมนะครับ ปลูกผักกาดครับพี่น้องนี่นะครับ หอมผักชีพี่น้องนะครับ นี่หอมผักชีนะครับพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮา ผักกาดนี่ครับพี่น้อง ผักกาดนะครับ นี่ผักกาดพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกาดเอาไว้เฮ็ดส้มผักครับ คั้นส้มผักพี่น้องนี่ครับ ครับ นี่น่าจะเป็นนะครับ นี่ผักกาดขาวนะพี่น้องเนาะนะครับ ผักกาดขาวพี่น้องนะครับ ผักกาดขาวครับผม เนี่ยครับพี่น้องนะครับ แยกมาปลูกพี่น้อง ผักกาดขาวนะครับ นี่เป็นครับ คะน้าพี่น้อง นี่คะน้าบ่ครับนี่นะครับ คะน้าหรือกะหล่ำ กะหล่ำหัวเนาะพี่น้องนี่พี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องแยกเป็นหลุมพี่น้องนะครับ แยกเป็นหลุมพี่น้อง แยกเป็นหลุมนะครับ นี่นะครับ เป็นกะหล่ำนะพี่น้องเนาะ กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำครับพี่น้อง ช่วงนี้ตอนเช้าๆ มีหมอกด้วยพี่น้อง ตอนเนี้ยครับพี่น้อง มีหมอกครับ ครับ นี่มาเบิ่งภาพหนองอีเหลิงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นี่หนองอีเหลิงบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ ปีนี้น้ำเต็มสระเลยพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับฤดูแล้งพี่น้องนะครับ นะครับ ใช้อุปโภคบริโภคครับพี่น้อง ทำน้ำประปานะครับ แล้วก็ใช้ในการปลูกผักครับพี่น้องเนี่ย ปลูกผัก ปลูกผักพี่น้อง ปลูกผักครับนี่พี่น้องนะครับ แล้วก็มีการรวมกลุ่มทำประมงด้วยพี่น้องเด้อนะครับ รวมกลุ่มทำประมงนะครับ รวมกลุ่มทำประมงนะครับ นะครับ ลักษณะการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ กลุ่มประมงก็มีการเฮ็ดส้มปลาด้วยพี่น้องเด้อ เฮ็ดส้มปลาครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ในช่วงฤดูแล้งครับพี่น้องนะครับ จะมีการขายบัตรตกปลาพี่น้องนะครับ นำเงินเข้ากองทุนประมงหมู่บ้านพี่น้องนะครับ นี่ ผักกาดพี่น้อง ผักกาดครับพี่น้อง นี่ผักกาดนี่ครับพี่น้อง นี่ต้นหอมพี่น้องเนาะครับเนาะ นี่หอม หอมครับ หอมพี่น้อง หอมนะครับ โอ้ ผักกาดงามเลยพี่น้อง นี่ผักกาดพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ ปลูกโดยบ่ใช้สารเนาะนะครับ พี่น้อง บ่ใช้สารบ่ครับเนี่ย แม่นบ่ครับนี่ ปลูกผักใส่สารเคมีบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ
ติ แบบธรรมชาติติครับ
กะอันจังซี่ล่ะ จังหญ้าแห่หมอกแห่หมูเนี่ย เพิ่นว่ายาไม่ขีดกระต่ายบ่ซั่นดอก
ครับ
เฮาเฮ็ดกินเนาะ บ่ได้เฮ็ดขาย
อ๋อ ครับ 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 ปลูกโดยใช้ปุ๋ยคอกนะครับเนาะ
จ้า
ปุ๋ยคอก บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ครับ ครับ
ขี้หมู
ครับ ใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ต่อคนกินนะครับเนาะ
แม่น ผู้ใด
ครับ
ก็บ่ได้ว่า
ครับ อันนี้แปลงหยังครับนี่
อันนี้จักว่าหญ้า
คะน้าบ่ครับนี่ คะน้าเนาะ
คะน้า บ่ทันได้หลกออก บ่ทันได้อันเอาหญ้าเหี่ยวหมูออก
ครับ
คะน้า
อ๋อ ครับ ธรรมชาติ
อันนี้นั่นปลูกใหม่นี่บรอกโคลีเนี่ย
ครับ ไหนครับบรอกโคลี อ๋อ เนี่ย
แปลงเนี่ยบรอกโคลี
นี่ครับ นี่บ่ครับบรอกโคลี
ครับ
อ๋อ บรอกโคลีนะครับ บรอกโคลีนี่กินดอกมันนะครับเนาะ
กินดอกมัน ดอกสีเขียวๆน่ะ
ครับ มันจะมีสีเขียวกับสีชมพูบ่ครับ สองอย่าง เห็นบ่ฮะ
ขาว อันนี้กะหล่ำ อันนั้นกะหล่ำปี
ครับ อันนี้บรอกโคลีนะ
จ้า
บรอกโคลีนี่โอ้ เป็นผักพันธุ์ต่างประเทศนะครับเนี่ย แต่ว่านำมาปลูกในประเทศไทย
ตะกี้ก็บ่
โดนแล้วครับ
ซื้อจากเทียดอกเนาะ
ครับ ครับ บรอกโคลีเอาไปผัดครับ
กับบรอกโคลีนำเขาละ
ครับ ครับ เอาไปผัดครับเนี่ย ดอกมันครับพี่น้องกำลังขึ้น คิดว่าจะได้เก็บเกี่ยวเดือนใดครับเนี่ย เนี่ยบรอกโคลีเนี่ยออกดอกเนี่ย
บรอกโคลีเนี่ยติ
ครับ
สิบ่บักโดนอยู่นี่ อันนี้ก็มกรา
มกราได้ปะ มกรานะครับนะ
มกราฮอด ไปฮอดคันเต็มหลาก็ฮอดกุมภา
ครับ อ๋อ เนี่ยครับพี่น้อง หอม กระเทียม ผักกาดขาว
จ้า
นะครับ ผักคะน้า กะหล่ำปี บรอกโคลี
บรอกโคลี
โอ้ มีเบิดทุกอย่างนะครับเนาะ
มีเบิดทุกอย่าง
วัตถุประสงค์ก็คือหนึ่ง กินในครัวเรือนก่อน
จ้า
เหลือค่อยขายนะครับเนาะ
เหลือแล้วค่อยขาย
แบ่งปันบ่ครับเนี่ย
แบ่งปัน
เออ เนี่ยพี่น้องครับ เฮาชุมชนบ้านเฮาพี่น้อง
ปลูกหลายปานนี้หาเพิ่นมาลักเอา ผู้ใดอยากได้ให้มันไป
แม่นครับ บ่ลักกันดอกครับ มีบ่ครับ โอ้ มีแต่มาขอกันกิน
อัน เอา
แม่นบ่
พูดเขาตัดไปซื่อๆก็มี
ติ
จ้า
อ๋อ แสดงว่าพี่น้องเฮานะครับท่าน
โอ้ กับจักบ่แม่นพี่น้องเฮากับผู้ใด
ติ โอ้ เขาเรียกว่า
ปลูกกินปลูกหยังล่ะเนาะ
มาขอแบ่งไปกินแต่ว่าบ่ได้บอก <laughs> ฟ้าวหลาย มายามมื้อคืนสิฮะ
เอาสิบ่เอา เอายามมื้อคืน
ติ ยามเว็นบ่มาติ ยามเว็นเพิ่นยากงานเนาะ
เพิ่นยากงาน
เออ แม่นอยู่ครับนั่นน่ะ คิดได้แบบนี้สบายใจครับ ได้บุญหลาย
คือกันผัวของวิทยาเศรษฐ์ผัว
ครับ
อ้าว ผู้ใดอยากบักอึมันก็เอาไป กูบ่ได้ว่ากูปลูกได้อยู่ซะแล้ว
โอ้ แม่นครับ แม่น บักอือบางหันนี่แพงนะครับ บักอือเนี่ย แม่น บางช่วงน้ำท่วมใหม่ๆ เนี่ย
นั่นละ
โอ้ พืชผักครับพี่น้อง แพงครับ ช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แพงดอกละ
ครับเนาะ ครับ ครับ มันเป็นช่วงฤดูครับผม
ช่วง แม่น
เป็นช่วงฤดูครับ แบ่งปันกันเนาะครับเนาะ
ปันกัน
แบ่งปันกันกินครับเนี่ย พี่น้อง บรรยากาศหนองอีเหลิงบ้านเฮา หม่องนี้แต่ก่อนสมัยดั้งเดิมผมจำได้ก็เป็นเดิ่นนะว่าครับเนาะ
เป็นเดิ่น
เป็นเดิ่น เนี่ย
แม่นอยู่
ครับ ครับ เป็นเดิ่น
เดิ่นไปฮอดพุ้นล่ะ พุ้นวางกอไผ่ลงไปพุ้น
ครับ
เป็นเดิ่นไปเบิดล่ะ
ครับ
อ้าว แม่นหยังไปยืนต้นโฮม
ฮ้อนเด้อครับเนี่ย ฮ้อน
เออ
เข้าฮ่มก่อนนะครับเด้อ เมื่อยก็พัก
ไปทางพุ้นอยู่แล้วล่ะ เออ เมื่อยก็พัก
ครับ พักแล้วจะเข้าฮ่มนะครับเด้อ เบิ่งกัน
จังหวะน่ะ
ครับ โอ้ เนี่ย มาเยี่ยมชมหนองอีเหลิงเด้อครับเนี่ย
เนาะ
เยี่ยมชมหนองอีเหลิงครับเนี่ย
เยี่ยมชมหนองอีเหลิง
ครับ ใช้ประโยชน์ในชุมชนบ้านเฮา ปลูกผัก อ๋อ ครับ ครับ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศหนองอีเหลิงบ้านเฮานะครับ
ไปเฮ็ดกินซั่นว่า
ครับ แม่นครับ แม่น โอ้ งามหลายครับ ผักนี่ อีกหน้อยครับเนาะ อีกหน้อยก่อนเนี่ย ช่วงนี้มันยังบ่หนาวปานใด ครับ แต่ว่าปีนี้หนาวเร็วเด้อปีนี้ครับ หนาวเร็วปีนี้เนาะ แม่นบ่ครับ
แม่น
หนาวเร็ว ปกติสิหนาวช่วงปีใหม่นะครับเนาะ
ช่วงปีใหม่ แต่ว่าหากบ่หนาวหลาย
ครับ
คันแดดออกมาก็ฮ้อนบัดเนี่ย
ครับ ธรรมดาครับ ฮ้อนเกี่ยวข้าวครับ ฮ้อนตากข้าว
แต่ว่าซุมื้อนี้บ่เป็นหยังดอกข้าว เพราะว่ามันบ่ได้ใช้คนเกี่ยว
ครับ รถนะครับนะ
คันฉันใช้คนเกี่ยวก็มื้อหนึ่ง 300 แม่นบ่
ครับ แม่นครับ แม่น แม่น
บัดนี้มันก็ขั้นตอนมันก็
ขั้นตอน
หลายๆ คันบ่มีผู้กู้ผู้กอง
โอ้ แม่นครับ แม่น
คันใช้รถเกี่ยวก็บาทเดียว เฮาก็มาเทใส่ลานจ้าง
แม่นครับ แม่น
วางซี่ซั่นเด้
ครับ สะดวกนะครับเนาะ สมัยนี้ยุคสมัยมันครับ
อันเท่าใดก็ได้จ้างว่า
ครับ แม่น ปีนี้รถเกี่ยว ยินข่าวเพิ่นแจ้งมา 800 บาทครับผม ต่อไร่ครับผม ครับ เห็นว่าเพิ่นคุยกันไปแล้วท่าน
อ๋อ
สอบถามจากรถเถ้าแก่เหลียวครับ ตาเหลียว ถามให้แขกกันว่าเพิ่นคุยกันซั่น
โอ้
เพิ่นว่าน้ำมันขึ้นครับ
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นครับ ครับ ลองเบิ่งครับผม ลองคุยกันเนาะ
คันซุมรถมาจากทางอื่น
ครับ
เขาก็มาเกี่ยว เขาก็นายหน้า เขาก็เอาไร่ละ 100 คือเก่า
ครับ
มันก็จะเป็น 900 เหลือสันเท่า
ครับ ก็ลองคุยกันเบิ่ง เพิ่นก็ต้องเบิ่งท้องตลาดเขาเกี่ยวเท่าใดครับ
จังหวะ
เนาะ เนาะ ครับ เพิ่นจังเบิ่งท้องตลาดเพิ่นเกี่ยวเท่าใดครับ
ป๊าด น้ำมันมันแพงบัดนี้ ข้าวเฮาบ่มีราคาเด้บัดนี้
อ๋อ ข้าวเท่าที่ทราบนะครับเด้อ ผมขายข้าวเก่าไปให้นะครับ เพิ่นมาซื้อนะครับ
ครับ
บ้านโนนยีราชนะครับ
ครับ
10 บาทครับ ข้าวเก่า
โอ้ ข้าวเก่า ข้าวมะลิ
ข้าวเหนียว กข 6 ครับผม
โอ้ กข 6
ครับ ส่วนข้าวเหนียวใหม่เพิ่นซื้อ 10 บาท 50 ตังค์ซั่น
อ๋อ
ครับ 10 บาท 50 ตังค์นะครับ หอมมะลิ 13 บาท 50 ตังค์ครับ เพิ่นว่าซั่นครับ
ใหม่อะ
ครับ หอมมะลิครับผม ครับ ที่นี่ เมื่อวานนี้เอาข้าวไปสีบ้านอายุ อายุว่าเพิ่นซื้อไปจากหน้าขันทองบ่ ซื้อข้าวใหม่ไป หน้าขันทองเนี่ย หน้าโสภาเนี่ย มันซื้อไปสามถุง ข้าวใหม่ ข้าว กข 6 นะครับ ก 6 พันธุ์เตี้ยเนี่ย
จ้ะ
12 ซั่นครับ 12 ซื้อไปสามถุงซั่น ไปสีให้พี่น้องเขา ไปซื้อกินครับ เห็นเป็นว่าซั่นครับ
ก็สิเป็นเม็ดดีแท้ว่า แต่ว่าเขาตากไว้ในร้านน่ะ หอมอยู่ด้วยล่ะ
ติ ครับ ครับ
อันแม่ได้ย่างสาก
ติ ยังเบิ่งอยู่
มันหอมอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ครับ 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 ข้าวใหม่นะครับเนาะ ปีนี้ข้าวนาโคกดีอยู่ครับ ปีนี้เนาะ
แม่น
ครับ ครับ น้ำ
เป็นมนต์แล้วเนาะ
ครับ มันสับกัน
นาโคกอะ
คันฝนดี <laughs> นาทามนี่ที่ท่วมเนี่ยนะครับเนาะ ผู้ใดนาลุ่มๆเนี่ยครับ ท่วมเสียหายเนี่ยนะครับ นาโคกกับดี คันปีใดนาทามพอดี นาโคกกับพอดีที่เนี่ยครับ ฝนมันที่หน่อย ครับ ครับ นี่ชีวิตชาวนาเฮา
เนาะ
นะครับ
อันเลี้ยนผูกเลี้ยนแก่อยู่นี่ล่ะ
ครับ จังใดเฮ็ดคือเก่านะครับเนาะ เป็นอาชีพเฮา อาชีพชาวนาคือต้องเฮ็ดครับ ครับ ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันก็
คันเฮาเฮ็ดสิเฮ็ดหยังล่ะเนาะ
แม่นครับ มีไฮ่มีนาก็เฮ็ดตามฤดูกาลครับผม
แม่นๆ
ที่นั่น นาในที่ลุ่มก็ต้องเฮ็ดนาแหละครับ
เฮ็ดนาในที่ลุ่ม
ครับ ครับ ที่ลุ่มก็ต้องเฮ็ดนานะครับ ครับ บ่มีหยังดอกครับ ก็เฮ็ดไป ขออยู่ดีมีแฮงนะครับนะ
ครับ
ครับ พี่น้องเอ้ย มายามนะครับ พี่น้องเฮาที่อยู่หนองอีเหลิงนะครับ เนี่ย เก่งหลายครับเนี่ย เฮ็ดแปลงผักเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้ เก่งหลาย กลนไปหอบไปพี่น้องเอ้ยเนี่ย แข็งแรงเนี่ย ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนี่ย ออกกำลังกายครับพี่น้องเนี่ย ปีนี้อายุหลายปานใดแล้วครับเนี่ย
71 ครับ
โอ้ เก่งครับ เก่ง เกิดปีเถาะติครับเนี่ย
71 พ.ศ. อัน 95
95 โอ้
95
ครับ ครับ ครับ
71 ปี
ครับ
เพราะว่าที่บ้านได้รับเงิน 700 แล้ว
ติ โอ้ พี่น้องเอ้ย 71 ปี ก้นหนานผัก เสยเลยพี่น้องเนี่ย เอาครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายคลิปอย่างพี่น้องเบิ่งอีก เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ